すぐに終わらせる。
負けられない。
CWK 4023 CK หรือเปล่าอันนี้ แต่ว่ามี W ด้วย ใครครับ อันนี้คนในช่องปะ <laughs> หรือว่าไม่ใช่ นายพอๆกับยูกิ ไม่ต่างกัน อ้าวแล้วเริ่มหลังไง เหมือนจะชิบหายว่าอันนี้ ที่ผ่านมาเริ่มก่อนมาโดยตลอด เฮ้ยแต่มือโอเค กูว่าทำไมโดนเริ่มหลัง มันโอเดียม มันโอเดียมนี่เอง สถานะแวนการ์ดมาเริ่มสงสัยในตัวเองแล้วเหรอว่าคู่แข่งเล่นอะไรวะเอาคิเต้จริงหรือเปล่า หรือว่ากำลังดูไลฟ์อยู่ กำลังมองอยู่ว่าไอ้นี่มีมืออะไรบ้างวะ ครับแปดเกต
ギル発動。
ไซเคิลจั่วครับ ไซเคิลโซ โซบ้านหนึ่งกับใต้กองจั่วหนึ่ง แบทเทิลเลย
俺のターン、ドロー。
จั่ว ดี
ライト。
ไลท์ครับ
エネルギージェネレーターをセット。発動。
นั่นมังจั่วหนึ่ง น่าจะเปิดก่อน ทีหลังกูเปิดก่อนละ เสิร์ชก่อน แล้วค่อยจั่ว อย่างน้อยมันอาจจะมีโอกาสเจอ อันนี้เยอะกว่า น่าจะเปลี่ยนลายๆเป็นเอวา อ๋อ พอจะได้จับทางจาก เหรอ ผมรู้สึกว่ามันก็เหมือนกันอะสุด อ๋อ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเอวา แต่เป็นเอวาแล้วเห็นแพนกวินอะ นึกออกปะ เป็นเอวาแล้วเห็นแพนกวินมันน่าสงสัยมากกว่าที่เป็นอากิเต้แล้วเห็นแพนกวินนะ เพราะว่าแพนกวินมันเป็นไคจูเว้ย ผมรู้สึกว่างั้นอะ <laughs> หรือเปิดเอวามา โอ้ เจอเอวาสบายแล้ว ทิ้งแพนกวินครับ อ้าว สัตว์ ค้างคาว มันก็จะเป็นอย่างนั้นได้นะ Holy Jesus ใบเดียว กูถามจริง เนี่ย ถ้ามันเห็นอย่างเงี้ย คือจบละ ไม่มียิงหรอกเนาะ ไป สกิลครับ บัตเตอร์ดา
Vanguard にアタック。
ไป น่าจะปล่อยอยู่แล้ว
ノーガード。
ชี้
ドライブチェック。
เพื่อความคุ้ม
クリティカルトリガー。
โอเค
クリティカルプラス。
คือดีเพื่อความคุ้ม
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
โอเค
クリティカルプラス。パワープラス。ダメージチェック。
จ่าแม่จี
ヒールトリガー。
โอ้โหไม่ดี ไม่ดีสุดๆไปเลย
パワープラス。
โคตรแย่เลย
私のターン、ドロー。ライド。
โอ้ my god
スキル発動。
เดี๋ยวก็โอเคอะ นี่เกอร์ออกไปแล้ว2ใบ
発動。
โอ้โหแล้วมีออเดอร์ด้วย
パワープラス。
ไม่แต่เขาไม่ได้ไล่ปะเขาไม่ได้ไล่เขาไม่ได้ไล่
コール。
ถ้าไม่ได้ไล่ยังโอเค รู้สึกว่า
コール。
Holy Jesus what the fuck why นะ bro
ヴァンガードにアタック。
ทำไมเหตุใดเจ้าจึงทำเช่นนั้น
ドライブチェック。
ฟีเลีย3ใบ
ダメージチェック。
ทริปเปิลฟีเลียอย่างนั้นเหรอ มีออเดอร์3ใบเองอะ หน้าซ้ำด้วย
アタック。
ไม่ได้เล่นออเดอร์
スキル発動。
อ๋อแต่มีเลีย1ใบต่ำกว่า 5,000
パワープラス。
21 23ฟีเลียเอฟเฟกยังสวยกว่ายูทอะ เอางี้ดีกว่า เอฟเฟกยูทแม่ง กระจอกกว่าฟีเลียเยอะนี่ขนาดว่าฟีเลียเป็นแค่เกรด1ธรรมดาเนี่ย
スキル発動。ターンエンド。
โอ้โหมือ8ใบ
俺のターン、ドロー。
มือใบเหรอพี่ช้า ทิ้งการป้องกันไป
ライド。
เชื่อกูยังมีอีก turn หนึ่งนี่หว่าชิบหายละ เอานี้แล้วกัน เราจะยิงฟีเลียเขาทิ้งเลยดีป่ะเพราะได้ไม่จั่ว เราก็ set order เกรด2เว้ย ไม่ได้เปิด5ไม่เปิด turn ถัดไป มันจะจ่ายเท่าไหร่ soul หนึ่ง ไม่จ่าย1 soul เว้ย วนหาออเดอร์ เพราะว่า turn หน้าไงเขาก็เป็นแค่ deck 3 wave triple drive ธรรมดาเชื่อเริ่มวิเคราะห์นะอันนี้ เรื่องข่าวเริ่มวิเคราะห์นะ หาออเดอร์แล้วกัน วนออเดอร์ดีกว่า เพราะมี dam เดียว เดี๋ยวเราไอ้กดผิด ไอ้ได้อยู่มันแสดง เพนกวิน โอเค เราก็ เก็บ เพื่อนเข้ากระเป๋า คุณเมียเขาได้บอกมาฮะ <laughs> มันไม่ใช่วันของเขาหรือเปล่า แพนกวินโอ้จริงๆเอาเกรดหนึ่งขึ้นมือคุ้มกว่าเพราะว่ามีแพนกวินอยู่แล้วแต่เก็บแพนกวินไว้ใช้ turn หน้าด้วยไง โอ้โหไม่เจอเลยถามจริงน้อง ไม่เจอเลยเหรอพี่จ๋า พี่จ๋าน้องไม่เจอเลย ไม่เจอออเดอร์เลย
ヴァンガードにアタック。
เราต้องหวดแวนอยู่แล้วห้ามตีเลียเด็ดขาด เพราะว่าอะไรมันต้องดันแดมสูงเว้ย อย่าความจริงมาพูด ธรรมดาครับอันนี้เข้าใจผมเข้าใจนะ
ヴァンガードにアタック。
เข้าใจนะเข้าใจนะ <laughs> ได้บอร์ดโจทิกเกอร์เนี่ยมันเรื่องปกตินะ แต่ไม่คีย์เลยเหรอไอ้กรวก แหม่เมื่อกี้เปิด5แพนกวินไม่เจอสักใบได้ออก
クリティカルプラス。パワープラス。
โอเค
ターンエン
มือถือแต่ trigger นี่แย่นะโอกาสได้แค่เลนเดียวเอง ก็น่าจะปล่อย van ตีอีกข้างหนึ่งของโอเดียมไม่น่าแรงขนาดนั้นหรอกมั้ง ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม โอ้แล้วมีออเดอร์ด้วย แล้วเนี่ยแย่เพราะออเดอร์มันได้เล่นอะ เป็นไง auto win เลย มันก็ auto win จริงแต่มันจะหลับเว้ยเอาจริง <laughs> ไม่จะหลับเว้ยโอ้แล้วเล่นแค่นี้เลย เล่นแค่นี้เลยเหรอทำไมวะ หรืออยากฟาร์มมือไว้ กด turn หน้าดีกว่าสินะ โหออเดอร์รัวๆ ออเดอร์ ในเกรด3ใบแล้วอะ เอาเลยครับ เกรด3เกรด3 เกตหนึ่งฟีเลียออกครบแล้ว ฟีเลียเขาออกครบเลย4ใบ เธอหน้าเราแค่ต้องได้โม
フロントトリガー
ให้ได้
パワープラス。
จะเป็นการดีมากๆถ้าเราโม้นะ
ヴァンガードにアタック。
เราอยากโม้นะเราต้องโม้เว้ยไม่ใช่ว่าอยากเว้ยเราต้องโม้เว้ย36อ่ะกาดไม่พอแน่เลยโอ้พออยู่40,000กาดไหมหรือว่าจะปล่อยเพื่อเอาแดม ปล่อยแล้วกัน เพื่อ
ダメージチェック。
จริงๆก็ไม่เผื่อหรอกคือ แค่อยากมีสัก3แดม เพราะเธอหน้ามันจะมี9จี้ปะ มันมี9จี้ ฟีเดียโจอีกหนึ่ง เธอหน้าเราก็แค่ เรียตีแวนตีไดโอเวอร์คีโอเวอร์ แล้วก็ลุกแล้วเราก็ชนะ <laughs> แบทแมนคำนวณมาแล้ว แบทแมนศึกษาคู่ต่อสู้ก่อนเสมอครับ อันนี้ เปิด โอ้โหเชี่ย trigger ล้วนๆทำจริงแบทแมน เจอหน่อยเฮ้ย อันนี้อาจจะแพ้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด อันนี้น่าจะแพ้นะครับ เพราะมือเล่นค่อนข้างสวะ มือสวะมากๆ บายโด บาย บ้านหมาโอเคอยู่ ไคจูครับเปิดห้า เราแค่ต้องหา อ่าฮะ2ใบเลย เอา นี่ขึ้นมือไหม เย็บ คอทับเหรอ ได้ไหม เอาแบบ กูรีดของรีดของรีดอีกทีหนึ่งอะ <laughs> รีดของรีดของรีดอีกทีหนึ่ง <laughs> ไหนจะแพ้แพ้แน่นอนน่ะรู้มือเขาตั้ง10ใบนะเว้ย มือเขาตั้ง10ใบเลยเราจะเอาอะไรไปตีให้มือแหก แถมเขามีแค่2 damage ด้วยดูจั่วอ๋อไม่ใช่นะจั่วนี้ แพ้ ผมเห็นภาพที่ตัวเองแพ้อยู่ มีนะมีภาพนะ ผมพ่ายแพ้ แต่ว่ามันจะไปถึงตรงนั้นหรือเปล่า รอดู ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วสิว่าใครมันจะอยากแพ้ปะ ฮะ ใช่ไหม เรื่องอะไรกูต้องแพ้
スペリオルコールパワープラス。
<laughs> เรื่องอะไรผมต้องแพ้พี่เหรอครับ นี่คือคำถาม ผมก็ลำไม่หยุด แบทแมนหรือนางรำวะเนี่ยไอ้กลัวเอ้ย น่าจะได้แค่นี้ ได้แค่นี้แล้วไหม คิดว่า ไปเลย 1 2 3 4 5 สกิลครับ5ใบ อุ้ยเป็นไง6ใบหน่อย <laughs> 6ใบแล้วมือกูเหลือ3ใบ เอาเปิด5ก่อนแล้วค่อยจั่วแล้วกันนะผมอันนี้เราต้องรีดกอง เราต้องรีดเราเอาทิกเราเอาออเดอร์ออกมาได้ปะผมเอาออเดอร์ออกมาได้ปะ คอออเดอร์ได้ไหม อย่างเงี้ย โอเค <laughs> สองเลนเหรอสองเลนเลยเหรอเชี่ย2คีย์2เลน น่าสนใจนะน่าสนใจ2คีย์2เลนเหรอ คุ้มหรือเปล่าดีวะคุ้มดีวะ หรือเปล่าหรือว่าข้างเดียวแรงๆเพราะว่ามันไม่ติด once per turn นี่มัน blast 1และ3จี้ turn นี้เราจะ blast 1และ3จี้ได้3รอบเลยนะ หรือว่าเอา boost ยังไงก็เป็นตัวเนี้ยน่าจะดีสุด เพราะว่าเกรด1นั่นเอาวนได้ มีอะไรอีก ชาโดอามี่ ออกมาหารเงา Arise
スキル発動。
สกิลครับ เกือบแล้วเกือบแล้ว แล้วมันมึง ทิ้งออเดอร์แม่ง ไอ้กดทำไม <laughs> กดทำไม เสียมือเสียโซฟรีฟรี เจอสองอย่าจั่วโอเวอร์ก็พอแล้ว สวดมนต์ไว้แค่นั้นก็พอแล้วโอ้โหแต่จั่ว double คีขึ้นมา ตัว double คี แค่นี้ไหม แค่นี้ไหม หรือว่า2คี2เลน มัน15เท่ากัน ไปดิสัตว์ สองที่สองเลน Let's go สกิล หนึ่งบาท แต่จั่วขี้มาสองใบอย่างนี้ได้ไม่ออกแน่เลยวะ ได้ไม่ออกแน่เลยอ่ะโอ้โห จั่ว trigger สามใบอ่ะได้ไม่ออกแน่เลย น่าจะบอดบอดแล้วก็บอด สองใบ แบบไม่มี trigger เลยอ่ะ
ガード。
ขอแค่ trig เดียวเลยขอแค่ trig เดียวแล้ว trig นั้นเป็น over แค่นั้นเลยอ่ะนั่นคือสิ่งที่เรา จะแบบ win
ノーガード。
บอร์ด <laughs> เดี๋ยว front trigger โอเค ขอ over ก็คือบอร์ด มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะ
ダメージチェック。
โอเคเขาก็บอร์ดไปดิมา แต่จริงเมื่อกี้เป็นคีย์จะกดดันกว่าหรือเปล่า3 4 5ใบ ใช่ไหม1 2 3 4 5โอเค
パワープラス。
ในคอมบูรี่แพนด้าและแพ้3ตาเลยเอาคุกมากักแดม ไว้ชนะ คิดว่าไง ก็แปลว่าเขาแบบ เราทำให้ คุณเจนทำให้เขาฉุนแบบ ขั้นสุดแล้วไง ทำเขาฉุนแบบ ฉุนอะถึงขั้นต้องแบบว่างัดเอา ท่าไม้ตายออกมาใช้เพื่อ ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อชนะแล้วอะเหมือนกูตอนเนี้ย <laughs> ทำทุกวิถีทางเพื่อชนะแล้ว แปลว่ามันไม่ไหวแล้วจริงๆเว้ย
キル発動。
เพราะจากตอนนี้รู้สึก ความคิดเด็กมาก
完全ガード。
แล้วก็โดยพอเล่นค้างคาวฉลาดน้อย What
ヴァンガードにアタック。
ออเดอร์ครบป่ะ1 2 3 4 5ใบเฮ้ย
ガード。
เฮ้ยเฮ้ยได้แบนลุกมาอีกรอบนะอันนี้
ダメージチェック。
คือ full combo ค้างคาวนะครับ full combo ค้างคาว gameplay เชี่ยทำคลิปได้นะอันนี้เอาไปตัดลงได้นะ ทุกเหตุผลไม่เข้าหัวแล้วตอนนี้ โอ้โห5ใบ Holy Jesus เชี่ยค้างคาว gameplay สุดจริงสุดจริง แต่ว่าเขาก็ไม่ตายอยู่ดีป่ะ เพราะว่าแค่ PG ข้างนี้ก็จบแล้ว ค้างคาว gameplay
キル発動。
นี่ตัดลงคลิปแล้วนะอันนี้เฮ้ย
完全ガード。
พาทูค้างคาว
ヴァンガードにアタック。
วันก่อนมันมาด่าว่าได้กาก เลยเอาจริง <laughs> เลยเอาจริงใส่เลย
ダメージチェック。
บอกให้มันรู้ ว่าแพนด้า มันก็แค่แพนด้าแหละ <laughs> เก่งแหละมัน เล่นได้ทุก deck แหละสุดท้ายแล้วอะใช่ไหมไม่ว่าจะ deck อะไร กดธงนี่ก็จะกดธงอย่างเดียวเลยเดี๋ยว โอ้ กดธงอะไรครับเนี่ยเขารอดเขาไม่ตายเขามีเพอเขามีเพอเขามีเกรด3แต่ว่าค้างคาว gameplay นะอันนี้คือแบบ full steam ค้างคาว7 wave อะ
私のターン、ドロー。
ดู full steam เลย full system เลย
ペルソナライド。
จริงๆเมื่อกี้ถ้าเอาเรียออกก่อนไม่มันก็ค่าเท่าเดิมดีเพราะเขาก็ต้องเก็บ PG ไว้ปลานี่อยู่ดี อยู่ที่คนเล่นมากกว่าแหละ จะเล่นได้ขนาดไหน ด้วย ว่าแบบคุณเข้าใจในเด็กคุณมาก ขนาดไหน ก็แค่รอย6 wave อย่างไร ก็แค่รอย6 wave ใช่ไหม เราแค่ต้องรอดจาก6 wave นี้ไปให้ได้ เท่านั้นเองครับ เรื่องง่ายนิดเดียวแล้วปากาดไปก่อน ช่วงแรกเราปากาดไปก่อน แล้วพอเข้า turn เขาใหม่อีกรอบนึงเราก็ได้ over จบ easy นะสบายสบาย ขนาดลีฟ่ายังชนะคุกเลย มันอยู่ แวนการ์ดมัน
ペリオルコール。
นั่นแหละแวนการ์ดมันด้วยความเป็นแวนการ์ดนะ เจอคนชักบักล่าสุดตอนนี้แค่รู้สึกฉุนมาก อยากชนะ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  เองแหละอันนี้
キル発動。
ก็ออเดอร์ไม่ครบหรือเปล่า เป็นไปได้นะถ้าแบบว่าเจอค้างคาวลำๆอยู่แล้วอยู่ดีแม่งแบบ
ノーガード。
ドライブチェック。
เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ครบ
ドライブチェック。
ไม่ครบไม่ครบอ้าวไม่ข้าม turn นะน้องอันนี้ โอ้โหแล้วบอด <laughs> แล้วบอดนะ บอดหมดเลย ไม่ครบด้วย เอาละถูมือละหางข่าว เฮ้เฮ้บอย ไม่ข้าม turn นึกว่าข้าม turn ผมคิดว่ายังไงก็ถือออเดอร์ไว้แน่ๆบนมือโอ้โหออเดอร์3ใบ ออเดอร์3ใบ เสียงโซลอยมา โอ้โหเรียบร้อยน้อง ตอนนี้ 4-3 เหรอแรงยังวะ เสพ กูไม่มีแบบ นี้ก็ได้ เป็นไงบ้างเพอ2เนี่ยเพิ่งจะได้เพอเนี่ยแหละ เกมนี้ เราเพิ่งจะได้เพอ นึกว่าจะไม่ได้เพอแล้วเพราะว่าโดนนึกว่าจะโดน6 wave เมื่ออนาคตเล่นกับอดีต
リアガードにアタック。
จบแน่เถิดนะ จบแน่แม่จ๋า จบแน่นอน ผมไม่อยากให้หรออันนี้มันจะบวกอีก10,000เป็น50,000เกินป่าวะ ไม่อยากให้55,000นอกจากไทยเป็นไงบ้าง ตีข้างเพื่อสงสัยเหมือนกัน แต่เขาอาจจะแบบว่าอย่างน้อยมันเขาผมรอดไงก็เลยตัดเกม แต่3ใบนั้นบอดหมดเลยนะ
ターンエンド。
นอกจากไทยเป็นไงบ้างลองย้อนไปดูไลฟ์ที่แล้วเลย เก่งมาก ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าเก่งมาก คือตอนแรกที่ยังไม่เห็นภาพอ่ะคือนึกว่ามันจะไม่ได้อะไรขนาดนั้นเพราะว่าแบบไปเล่นในเกมไปเล่นในภาคหนึ่งแล้วมันรู้สึกว่า combo วน GG ไม่ได้อะไรขนาดนั้น ตอนนี้ผมเล่นอ่ะก็มันก็งั้นๆนี่หว่าไม่ได้มีอะไรเฉยๆแต่ว่าพอมาลองเล่นจริงแล้วมันเอาเรื่องนะ มันก็เอาเรื่องอยู่นะ skill ครับจุดหนึ่ง ทิ้ง แพนกวิน กดไฟแล้วได้กดแรงนี่เฮ้ยเราไม่กระทำการอะไรเช่นนั้นหรอกนะครับอันนี้1 2 3 4 4ใบ ผมสายแบบว่าอยากชนะพอมันอยากชนะแล้วมันก็แบบว่า ไม่สนแล้ว final turn อะไร เดี๋ยว เอานี้ก่อนดีกว่า โดนโคตรพ่อโคตรแม่แบทแมน บรูซเบนบอกว่าอย่าไปยุ่งกับมันเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันแบบปล่อยมันนอน ปล่อยแมวนอนแบบทุกทีจะแบบเดินเข้าไปอุ้มมันแต่ตอนนี้เราแบบปล่อยเลยยิงใส่ ดูด้วยว่ามันจะทำไง <laughs> ยิงใส่แมวมึงก็ยังไปจิ้มมันไม่หยุดอีก
ทำไมอ่ะ
เดินไปนั้นเดินแล้วแพ้มันเจ็บเลยเจ็บใจนะ
เดียวอ่ะ
เจ็บใจ แต่ถ้าเกิดว่าเรากด final turn แล้ว เขาไม่แพ้นี่คือแบบว่า อันนี้นะเราเจ็บใจนะ <laughs> ลำไม่หยุดครับเอ้ยเดี๋ยวเชี่ยเวลา จะหมด มัวแต่ซุย ลืมเวลาอันนี้กูต้องรีดกองแล้วไหม ไม่ชาร์จ เราหมาไง <laughs> ไม่เจอ แต่โอเวอร์ยังอยู่นะ ไม่เอาอะไรแล้วกูไปเลย แค่นี้แหละ ไป บัตรหนึ่ง สามจี้ บวกมือบวกขี้ บัมบัมโจชิเยี่ยมมากแต่ว่ามีโอกาสได้โอเวอร์อยู่ รีวิวค้างคาวหน่อย ย้อนกลับไปดูเกม เอ้ยเกมนี้ดิ ดูเกมนี้ได้ผมตัดเกมนี้ลง <laughs> ลงคลิป ว่านี่คือค้างคาว gameplay ครับ how to 7 wave ต้นเกมแต่ว่าเสียอย่างหนึ่งคือเราเริ่มก่อนเอ้ยเราเริ่มหลัง เราเริ่มหลังมันเลยแบบว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าเต็มสูบเท่าไหร่นี่ไหมเต็มสูบเลยแบบไอ้เชี่ยนี่แม่งคือคลิป gameplay ชัดๆอ่ะ how to อ่ะแบบค้างคาวแม่งทำอะไรได้วะ ทำไมกูไม่100 ล้านให้แวนวะช่างมันเถอะยังไงเราก็ชนะแหละ เป็นไง มันไม่น่ามั้งโอเวอร์เขายังไม่ออกฮิวเหลือ2ใบ จบแล้ว เรียบร้อยครับ76แต้มว้าวเชี่ย70แต้มโอ้ my god เยอะเลยขนาดนั้นปะ ไม่ว่ามันเรื่องปกติ <laughs> ไอ้ข้างถูกแล้วอ่ะอ๋อใช่มันลุกมันจะลุกข้างบ่อยกว่าเนอะ ถูกแล้ว นักข่าว gameplay ครับ คือก็อย่างที่ผมบอกกับว่า deck ผมที่ตอนแรกที่ผมบอกว่าเชี่ยไม่อยากเล่น deck นี้คือที่ไม่อยากเล่น deck นี้เพราะมันทำอย่างเงี้ยได้ แล้วนึกภาพนึกใจคนโดนอะนึกออกปะ นึกใจว่าไอ้เชี่ยเราเป็นคนที่โดน ค้างคาวอะ มันเสียใจนะเว้ย ผมก็เลยแบบว่าไม่อยากเล่นแต่ถ้าถามว่ามันเป็น deck ที่เก่งไหมมันเป็น deck ที่เก่งครับผมไม่ได้บอกว่า deck มันไม่เก่งนะแค่บอกว่า deck มันปัญญาอ่อนแล้วก็อย่าไปหาเล่นเลยครับ